ครับสำหรับวันนี้เมนูวันหยุด ของบ้านเรานะครับของบ้านลุงพงษ์เองนะครับก็จะมี ไข่เจียวชะอมนะครับก็ง่ายๆนะครับก็ใส่ผงนัวนะครับแล้วก็ ใส่น้ำปลานะครับแล้วก็ตีไข่ นี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็น เป็นฝีมือแม่ยงนะครับ แม่ก็ทำกับข้าวให้กินเช่นเคยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับก็ไข่เจียวชะอมเนี่ยก็แบบ ขาดไม่ได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งเมนู นะครับที่ ถูกอกถูกใจนะครับของคนในบ้านแม้แต่ตัวลุงพงษ์เองนะครับ อ่ะก็ พอนี่พอลงกระทะก็จะหอมนะครับแล้วก็เอาส้อมตีให้มันแตกๆหน่อยนะครับ จะใบชะอมจะได้สุกพร้อมกับไปกับ ไข่นะครับ นะครับเริ่มหอมแล้ว เป็นเมนูที่หลายบ้านเนี่ยขาดไม่ได้เลยทีเดียว นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบชะอมก็ไม่เป็นไรก็ใส่ผักอย่างอื่น นะครับบางคนก็ใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขืออะไรก็ว่าไปนะมะเขือเทศอะไรพวกนี้นะครับแต่ของลุงพงษ์นี่ต้องเป็นชะอมนะครับชะอมนี่ก็ปลูกหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็เก็บมานะครับ ไข่ก็เป็นไข่ ที่เราเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับก็พยายาม ลดต้นทุนนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับคือถ้าเรา เลี้ยงเองนะครับปลูกเองนะครับ กินเองเราก็จะมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มั่นใจ นะครับ ในการเลือก รับประทานอาหารนะครับในเลือกในการเลือกกินอาหาร นะครับเริ่มหอมแล้ว หิวข้าวเลยเนี่ยเตรียม กลืนน้ำลายเลยลุงก็เริ่ม ตักข้าวร้อนๆแล้วครับตักข้าวสวยร้อนๆแล้ววันนี้ เริ่มได้ละ เนี่ยหอมมาก นี่นะครับ นี่แหละครับก็ชีวิตบ้านๆนะครับของลุงพงษ์ นะครับวันหยุดก็มีโอกาสได้นั่งกินข้าวพร้อมกันนะครับเพราะว่าวันธรรมดาต่างคนก็ต่างทำงานเนาะ แต่ถ้าวันธรรมดานะก็จะมีเวลานั่งกินข้าวคุยกัน นิดนึงนะครับ นี่ก็เริ่มหอมแล้วไข่เจียวชะอม นะครับน้ำผงน้ำน้ำพริกกะปิก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ส่วนน้ำมันนะครับบ้านลุงพงษ์เองก็จะใช้ น้ำมันหมูนะครับ แม่ก็จะมาเจียวเอง นะครับนี่โอเคเดี๋ยวให้ สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับหอมเลยนะครับ เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทุกท่านก็ทำได้แหละเป็นเมนูง่ายๆนะครับเมนูประจำครัวของทุกท่านนะครับ โอเคป่ะเรามากินข้าวกันครับท่านผู้ชม